อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากแนะนำเลยค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านจันหอม เป็นอาหารใต้ original แซ่บจริงจังถึงเครื่องถึงรสถึงชาติ ถือว่าเป็น generation ที่ สาม จากคุณยายสู่คุณแม่จากคุณแม่มาสู่คุณลูก เรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ อันนี้ generation ที่ สาม คุณปรัชนันท์ดุลทรัพย์โสพลปิ่นจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เล่าความเด็ดความมีเสน่ห์ของจันหอมของเราสิจ้า
จันหอมของเรานะคะยังคงสูตรของตั้งแต่คุณยายคุณแม่จนถึงหนูตอนนี้เพื่อที่จะส่งต่อรสชาติและประสบการณ์ในการทานอาหารให้ลูกค้าได้รับรู้ถึงรสชาติที่แท้จริงของอาหารใต้
แซ่บหอมจริงๆไปเมนูแรกจันหอมสิจ๊ะ
เป็นแกงคั่วปูทะเลหน่อไม้ดองนะคะเป็นปูขาวธรรมชาติจากสุราษฎร์ค่ะเนื้อของเขาจะมีความแน่นแล้วก็หวานตัวหน่อไม้ดองของเราเราก็จะดองเองเพื่อแบบให้รสชาติกลมกล่อมไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่มีความเหม็นของหน่อไม้เลยค่ะเวลาเอามาแกงกับกะทิอะค่ะมันจะเข้ากันกับเนื้อปูแล้วก็มีความนัวมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะไปเมนูที่สองจ๊ะ
อันนี้เป็นปลาหมึกผัดหวานค่ะเป็นหมึกไข่มาผัดให้น้ำหมึกของเขาออกมาแล้วก็ปรุงรสกับน้ำปลาและน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวให้เครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อปลาหมึกอะค่ะเมนูนี้อะค่ะเหมาะไว้ทานตัดกับอาหารเผ็ดๆพวกแกงต่างๆของอาหารใต้อะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ไปเมนูที่สามจันหอมคะ
สะเดาน้ำปลาหวานทานคู่กับกุ้งแชบ๊วยเผานะคะน้ำปลาหวานของทางร้านจันหอมอะค่ะจะเป็นแบบสูตรของทางสุราษฎร์ค่ะจะมีการตำเครื่องจากหัวหอมกะปิแล้วก็กะทิ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เคี่ยวค่อนข้างนานที่จะได้น้ำพริกตัวนี้ออกมา
ตามมาด้วยผัดพริกขิงปลาดุกฟูอันนี้ต้องทาน
ใช่ค่ะเพราะว่าผัดพริกขิงปลาดุกฟูของเราอะค่ะเป็นปลาดุกสดมานึ่งมาแกะเนื้อเอาก้างออกให้หมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาตำจนเนื้อเขาฟูแล้วก็ทอดโดยที่ไม่ได้ผสมแป้งหรือว่าเกล็ดขนมปังใดๆเลยนะคะ
อืมมาผัดพริกขิงถ้าพูดถึงจันหอมเนี่ยถึงเครื่องทุกเมนูที่สำคัญที่สุดชุดผักขาดไม่ได้อาหารใต้ของเขานี่เลยต้องมีทุกโต๊ะที่ทางจันหอมจัดให้สุดท้ายเมนูนี้
เป็นหม้อไฟเนื้อปลากระพงค่ะที่ร้านมีปลากระพงปลาจาระเม็ดเก๋าเต้ยแล้วก็
โอ้
ทะเลรวมแต่วันนี้ที่แนะนำเป็นเนื้อปลากระพงตัวน้ำซุปของเราอะค่ะเป็นน้ำซุปของหัวปลานะคะต้มกับปลาหมึกแห้งค่ะเพื่อให้ได้ความหอมและหวานเราจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ
ค่ะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยแซ่บๆอาหารใต้ที่จันหอมรามคำแหงยี่สิบเอ็ดหรือซอยนวศรีเป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านจันหอม ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบเอ็ด หรือซอยนวศรีครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบอาหารใต้ ร้านจันหอม มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะปิ่นจ๋า
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ